สวัสดีครับดูก่อนครับดูอีกครับ สวัสดีครับแนวทางหวยฮานอยครับวันนี้พิเศษออกเหมือนเดิมเมื่อวานนะครับไอตอนนี้433เมื่อวานออก VP ว่ะ ธรรมดาไอ2ตัวออก26ธรรมดาออก436กับ77 VP 497กับ21ยังมีวันนี้มีมา VP ถูก97ครับ ธรรมดาก็น่าจะมี4แนวทางหวยฮานอยงวด 26/10/63 ครับ พิเศษครับวันนี้ให้5ไปวันครับ5 5 0 5 2 5 7 5 8 0 0 1 0 2 0 5 0 8 8 8 0 8 4 8 5 8 7ธรรมดานะครับ0 0 0 0 4 0 4 0 5 0 7 5 5 2 5 4 5 0 5 8 4 4 0 4 3 4 5 4 8 VP ครับ5 5 0 5 1 5 6 5 7 0 0 5 0 6 0 7 0 9 7 7 0 7 6 ไป 7 2 7 5 7 8พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะมี57 85นี่ผมว่าผมชอบ0ครับ50ป่ะ40ผมว่า51 75ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอทุกคนเฮงๆรวยๆทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ